ก็ถ้าย้อนไปดูและสังเกตดีๆเนี่ยยังไงก็ต้องบอกว่าไอความสามารถพิเศษของเผ่าลูนาเลียคือมันโคตรโกงจริงๆครับเวลาที่มีไฟติดอยู่ด้านหลังเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าโจมตีทำร้ายมันสร้าง damage ใส่มันไม่ได้เลยครับเป็นความสามารถพิเศษของเผ่าพันธุ์ที่โคตรของโคตรจะแข็งแกร่งและแน่นอนครับว่าแม้แต่โซโลครับต่อให้มีท่าโจมตีที่รุนแรงแค่ไหนนะผมจากในการต่อสู้ครั้งนั้นเราจะเห็นว่าโซโลยังไม่สามารถเอาชนะความพิเศษของเผ่าพันธุ์คิงตรงนี้ได้ครับและในตอนที่โซโลสามารถเผด็จศึกเอาชนะคิงได้เนี่ยเป็นการโจมตีกันด้วยท่าไม้ตายและท่าไม้ตายครับโซโลเอาชนะท่าไม้ตายของคิงได้และฟันเข้าถึงตัวคิงได้และถ้าสังเกตดีๆในเหตุการณ์ครั้งนั้นเราจะเห็นว่าที่บริเวณด้านหลังของคิงเนี่ยไฟมันดับอยู่นั่นเองครับนั่นแปลว่าในตอนที่คิงเนี่ยปล่อยท่าไม้ตายออกมาครับด้วยการที่มันเป็นท่าโจมตีสุดแสนจะรุนแรงเป็นท่า ulti ของคิงนะพลังที่ทุ่มทุกสิ่งทุกอย่างไปกับการโจมตีครั้งนั้นของคิงอาจจะต้องแลกมาด้วยความสามารถด้านการป้องกันที่มันอ่อนแอลงไปนั่นเองมันเลยทำให้ณเวลานั้นคิงเนี่ยไม่ได้มีไฟติดอยู่ที่ด้านหลังครับและเมื่อคิงไม่ได้มีไฟติดอยู่ที่ด้านหลังก็จะเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายของคิงนั้นเนี่ยไม่ได้มีความไร้เทียมทานครับคิงก็เลยโดนโซโลฟันตึงๆอะไรกันไปครับโดยสรุปแล้วก็ต้องบอกว่าโซโลเนี่ยสามารถเอาชนะคิงได้โดยที่ณตอนนั้นไฟด้านหลังของคิงไม่ติดนั่นเองครับสอดคล้องกับเหตุการณ์ในอนิเมะครับโดยเราก็เห็นแล้วครับว่าเหตุการณ์ในอนิเมะที่โซโลสามารถเอาชนะเซราฟิมได้เนี่ยณตอนนั้นเซราฟิมทั้ง2ตัวครับไฟก็ไม่ได้ติดอยู่ที่ด้านหลังเช่นกันครับพอไฟไม่ได้ติดอยู่ที่ด้านหลังก็โดนโซโลเล่นงานอะไรกันไปนั่นเองนะ